เด้อหนีไป
ดีมากลูกดีมาก
ดีว่าจะพอ
ดีมากเลยลูกจ๋า
ขอถามแน่นะ ผ้าขาวมามีความหมายบ่ขนาดลูกยังเหลือใส่พอเหลือใจแท้นอ ที่พ่อมอบไว้ มือไปเกาหลีอายเอาไว้ให้เพื่อแทนหัวใจ
ใบเตย
จ้าลูก
ใบเตยถามแม่โดนแล้ว แม่คือบ่เฝ้าเข้าไป
แม่กำลังจะเข้าไปเนี่ยละอีหลามายังนี่ฮะ
ป้าติโท เสนียดติดปากฉันหมดแล้ว เฝ้าหนีไปใส่กับไปเด้อหนีไป
ดีมากลูกดีมาก
ดีว่าจะพอ
ดีมากเลยลูกจ๋าไปเท่าลูกเขาสิไปเที่ยวงานกาชาติแล้วเท่า ให้ฮะสิแตกที่โดนนี่ไหม กูคือว่าท่านตายอยู่นี่ไหม
ลูกปะ แม่สิพาไปเที่ยวงานกา
ไปยังคือให้
ปวดขี้
เมียกูปวดขี้ไปฝากกันไปกันแม่เนาะเท่าเนาะไปลูกไป
ปวดยังยังมีบูของหนังเพ่งติด
เฝ้านี้จากนี้ถ้าจังสั่นดาบแหลมๆกูสิแทงสุดตายมือนี่
เฮ้ยบักคนรวยไงบักนาล้านหกเฮ้ยมาสุดเอง
เบาหลายเด้อ
ใจ
มาทอกูปวดขี้
ห้องน้ำเต็มตัวอีปอบ
ใบเตยลูกพ่อ
ใจได้ละ มึงบ่มีเขา เขาเป็นมีผู้ไม่แล้วมึงยังมีไอ้มีไส้อยู่ มึงต้องเฮ็ดใจให้ได้เข้าใจบ่
ผมถามมือนี้
หลายมีสติ
มึงจะได้มาพอลูกกับเมีย
นี่แหละเพิ่นว่าช่วงชีวิตคนเฮา มันเป็นว่างเป็นข้าวมึงเข้าใจบ่
เป็นอย่างมึงก็ต้องเป็นแนวนี้ไอ้อ้วน ชีวิตเฮามันคือเป็นแนวนี้
ติดคุกแล้วพอแล้ว เมียยังมาป่าอีก เวลา
ใจน้ำเด้อน้องที่เจ้าได้ของคนที่เขาดี ยินดีน้ำเจ้าอีหลีให้น้องโชคดีกับคนที่หัก วาสนาอายคงบ่สมหวังดอกคำว่า ขนาดเมียคนที่ว่ารักยังทิ่มตัวอายไปนำคนอื่น เป็นหยัง คือเห็นกับอายแบบนี้ ถือจับอยู่เกาหลีเป็นพี่น้อยก็เจ็บแหงอยู่ พอกลับมาบ้านเมียกลับมาป่าชีวิตอดสู้ ใจเจ้าคิดอีหยังอยู่สั่งทำอายได้เจ้าหักอายบ่ ขอถามแน่นะ ผ้าขาวมามีความหมายบ่ขนาดลูกยังดื้อใส่พอเหลือใจแท้นอที่พ่อมอบไว้ มือไปเกาหลีอายเอาไว้ให้เพื่อแทนหัวใจ ถือติดคุกสิโดนปานใด อายก็ยังคงฮักเจ้าคือเก่า ตอนไปเสียนากลับมาเสียเมียนี่บ่ เพิ่นว่า เป็นไผเขียนเส้นสาตาให้เจ็บซ้ำแท้ไผนอเขียนไว้ จบแล้วชีวิต อยากตายให้แล้วมันเปลวอยู่ใจ พ่อแม่ติดคุกเฮือนถึกยึดไป น้องสายติดยาเมียมา ทิมตา
สติได้ละ ตั้งสติดีๆ
เจ้าลืมสัญญาของเขาแล้วบ่หอม เจ้าลืมอ้ายเราบ่ ขอถามแน่นะ ผ้าขาวมามีความหมายบ่ขนาดลูกยังดื้อใส่พอเหลือใจแท้นอ ที่พ่อมอบไว้ มือไปเกาหลีอายเอาไว้ให้เพื่อแทนหัวใจ คือติดคุกสิโดนปานใด อายก็ยังคงคิดฮอดคือเก่า ตอนไปเสียนากลับมาเสียเมียนี่บ่ เพิ่นว่า เป็นไผเขียนเส้นตาตา ให้เจ็บซ้ำแท้ไผนอเขียนไว้ จบแล้วชีวิตอยากตายให้แล้วมันเปลวอยู่ใจ พ่อแม่ติดคุกเฮือนถูกยึดไป น้องสายติดยาเมียมา ทิมป่าวาสนาชีวิตผู้ข้าไปอยู่เกาหลี กลับมา บ่เหลืออีหยัง
ขันวาสนา ขันวาสนาเขามีต่อกัน เขาคงสิได้พอกันอีกเด้ออ้าย
ว้ายลูกไปเป็นแม่จะไม่เป็นลูกหลาน
แม่จ๋า
โอ้
แม่จ๋า
ย โอ้ย
แม่ พาพ่อไปโรงพยาบาลเนี่ยจ้ะแม่
พ่อเจ้าเป็นหยังลูก
เท้า
เท้าจะเป็นหยัง
ลูกพอได้ไปงานการชาติละพาคนไปโรงพยาบาลเนี่ย
เจ้าเป็นหยังอยู่ในเท้า
ดาบตกเส้นตีนคอย
สั่งมาตกสั่งมาตกใส่ข้อมันขาดเนาะ
มาเถอะ โอ้ย
จะมันสอนขักสอนบดีสอนลูกเอ้ย
หุบปากเด้อพ่อใหญ่อ้วน
ไปหลดอีดังแบบ เมื่อสุน ละ เอ็ดใจซะ
ใบเตย
ผมมีวางอยู่ไอ้สภาพไปบวช ขอเงินอีแม่ไปกินข้าวหน้าเวทีไปบวชอยู่วัดนี่บวชน้ำหลวงพ่อนี่ก็ได้ มึงต้องเอ็ดใจได้ละ เขาเป็นของผู้อื่นแล้วเอ็ดใจเศร้าเศร้าให้อึ๊บ อย่าพากูให้เลย กูเหลือใจ เศร้าเออกูเศร้าแล้ว ลุกขึ้นไปเตยให้พี่น้องฟัง ไอ้แม่มันจะกระดกกระเดียแต่